การทำงานซ้ำๆนานๆ การใช้นิ้ว การใช้มือบ่อยๆ จนมีอาการปวดบริเวณโคนนิ้ว ข้อนิ้ว อาการเหล่านี้อาจจะเป็นอาการของโรคนิ้วล็อคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของโรคนิ้วล็อคนะครับ ตั้งแต่สาเหตุ อาการ การตรวจรักษา และการดูแลตัวเอง รอฟังเลยครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจตรีนายแพทย์วรพล เจริญพร เป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางสาขากระดูกและข้อ ชำนาญการพิเศษด้านการผ่าตัดสองกล้อง และการผ่าตัดแผลเล็กครับ นิ้วล็อคคือความผิดปกติของปลอกหุ้มเอ็นบริเวณนิ้วเนี่ยครับที่มีการอักเสบและบวมเกิดขึ้น ทำให้ผู้ป่วยมีอาการปวดบวม แดง แล้วก็กดเจ็บบริเวณอุ้งมือบริเวณโคนของนิ้วแต่ละนิ้วนะครับและคนไข้ก็จะมีอาการที่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะทำให้การกำการแบมีปัญหามากขึ้นครับ โดยโรคนิ้วล็อคเนี่ยนะครับเกิดจากการใช้งานครับและไม่ได้เกี่ยวกับการขาดวิตามินนะครับ โดยอาการนิ้วล็อคเนี่ยสามารถแบ่งได้สี่ระยะครับ ระยะที่หนึ่งนะครับมีอาการเจ็บบริเวณโคนนิ้วครับ เวลากำเวลาแบเวลากดเข้าไปจะมีอาการเจ็บ ระยะที่สองนะครับคนไข้จะมีรู้สึกติดขัดครับที่มันจะกึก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 อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอาการติดขัดได้ ระยะที่สามนะครับก็คือคนไข้ที่กำลงไปปุ๊บจะไม่สามารถยืดออกได้เองครับ มันจะต้องใช้อีกนิ้วหนึ่งมาช่วยดันไม่ให้นิ้วเนี่ยล็อกอยู่ในตำแหน่งเดิม ระยะที่สี่นะครับเป็นระยะที่มากที่สุดก็คือคนไข้จะไม่สามารถกำนิ้วลงได้อีกเลย นิ้วจะติดค้างอยู่ในท่านั้นเลยครับ โดยอาการนิ้วล็อกเนี่ยนะครับจะมีความพิเศษมากกว่าอาการปวดนิ้วธรรมดาอยู่ สองสาม แบบครับหนึ่งเลยก็คืออาการที่เรานิ้วล็อกเนี่ยเราจะปวดบริเวณโคนเป็นหลักเลยครับ เวลาเรากดเข้าไปเวลาขยับเนี่ยมันจะเจ็บมากนะครับ แล้วก็จะมีการเจ็บบริเวณนี้ไม่ร้าวไปที่ไหนครับอันที่สองก็คือถ้าเกิดเรากำกดบริเวณโคนนิ้วแล้วเราขยับขึ้นลงเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกเหมือนกับมีก้อนวิ่งผ่านนิ้วเราเป็นลูกๆเลยนะครับ กึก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 เลยครับ และอันที่สามเลยนะครับ ก็คือคนไข้เนี่ยจะสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยครับ เวลากำแล้วมันติดแล้วแบแล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันหลุดข้อมันออกไป แล้วก็คนไข้ก็สามารถขยับได้ตามปกติครับเนื่องจากอาการนิ้วล็อคเนี่ยนะครับเกิดจากการอักเสบของปลอกหุ้มเอ็นบริเวณโคนนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นการอักเสบการรักษาที่ดีที่สุดของมันก็คือการประคบเย็นครับ กลุ่มคนที่มีโอกาสเป็นนิ้วล็อคมากกว่าคนอื่นนะครับ ก็คือกลุ่มคนที่มีความขยันในการใช้นิ้วนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ใช้การทำงานนะครับ ที่จะใช้การกด การใช้คอมพิวเตอร์ การใช้มือถือ การทำงาน การบิดผ้า การกวาดพื้น หรือการออกกำลังกายที่ใช้ระยะเวลายาวนานและต่อเนื่องครับ ผู้ป่วยที่มีโอกาสเป็นมากกว่าคนอื่นนะครับ ก็คือคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานเป็นต้นนะครับ จะสามารถเป็นโรคนิ้วล็อคได้มากกว่าคนปกติถึงสี่เท่า หรือคนไข้ที่เป็นโรคไทรอยด์ รูมาตอยด์พวกนี้ก็สามารถที่จะเป็นโรคนิ้วล็อคได้มากกว่าคนอื่นใช่เช่นกันครับ วิธีการรักษานิ้วล็อคนะครับจะแบ่งง่ายๆด้วยการทำด้วยตัวเองนะครับก็คือการพักการใช้งานเพราะเรารู้อยู่แล้วว่านิ้วล็อคเกิดจากการใช้งานนะครับอันที่สองก็คือการดัดยืดเส้นเอ็นนะครับทำให้บรรเทาอาการปวดลงได้อันที่สามก็คือการแช่น้ำอุ่นในกรณีที่มีอาการนิ้วล็อคเป็นระยะเวลายาวนานแต่จะแช่น้ำเย็นในกรณีที่มีการอักเสบบวมแดงถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นนะครับเราก็จะแนะนำให้มาพบหมอนะครับซึ่งหมอก็จะมียาให้ทานกลับบ้านนะครับการฉีดยาบริเวณที่มีนิ้วล็อครวมไปถึงการรักษาโดยการผ่าตัดครับโดยการรักษาโดยการผ่าตัดในปัจจุบันนะครับก็จะแบ่งเป็นสองวิธีใหญ่ๆคือหนึ่งการผ่าตัดแผลเปิดนะครับและสองคือการผ่าตัดแบบเจาะผ่านผิวหนังครับ โดยการผ่าตัดนิ้วล็อคแบบเปิดนะครับหมอก็จะทำการผ่าตัดเปิดแผลบริเวณโคนนิ้วที่มีอาการล็อกนะครับโดยแผลผ่าตัดจะใหญ่ประมาณสักสามมิลลิเมตรถึงเจ็ดมิลลิเมตรนะครับซึ่งการผ่าตัดวิธีนี้นะครับก็มีข้อดีตรงที่เราจะเห็นแผลชัดเจนนะครับเปิดแผลเข้าไปเราก็จะเห็นจุดที่มันมีอาการบวมแดงอักเสบของตัวพังผืดที่ล็อกบริเวณหุ้มเอ็นนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดออกไปได้อย่างชัดเจนแต่ข้อจำกัดก็คือหลังจากที่เราผ่าตัดแล้วเราก็จะมีแผลผ่าตัดเพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็ต้องดูแลแผลผ่าตัดมากกว่าปกติครับซึ่งผู้ป่วยที่จะเหมาะกับวิธีการผ่าตัดแบบเปิดคือผู้ป่วยที่ไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าอาการบวมหรืออาการนิ้วล็อคเนี่ยเกิดบริเวณไหนหรือมีการอักเสบบวมแดงของเยื่อหุ้มค่อนข้างมากไม่สามารถผ่าตัดแบบเจาะรูได้ครับ โดยวิธีการผ่าตัดแบบเจาะผ่านผิวหนังนะครับก็จะคล้ายๆกับวิธีการเปิดแผลคือมีการผ่าตัดบริเวณที่มีการนิ้วล็อกก็คือโคนนิ้วนั่นเองนะครับแต่อุปกรณ์ที่ทำการผ่าตัดจะแตกต่างกันครับในกรณีนี้นะครับเราจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นมีดลักษณะคล้ายๆเข็มเลยครับเพราะฉะนั้นรูในการผ่าตัดนี่ก็จะใหญ่เท่ากับรูเข็มของเรานั่นเองครับซึ่งผู้ป่วยที่เหมาะกับการผ่าตัดแบบนี้นะครับจะเป็นผู้ป่วยที่สามารถระบุลักษณะของอาการล็อกได้ชัดเจนหาตำแหน่งของการล็อกได้ชัดเจนและไม่มีการบวมของตัวเยื่อหุ้มเอ็นที่ใหญ่เกินไปครับซึ่งข้อดีของมันนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าแผลมันเล็กผู้ป่วยก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้นมีอาการปวดบาดแผลได้น้อยกว่าเยอะครับแต่ข้อจำกัดก็คือถ้าเกิดเราไม่สามารถระบุตำแหน่งในการอักเสบได้ชัดเจนเนี่ยการผ่าตัดมักจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ ในกรณีที่เราต้องการผ่าตัดนิ้วล็อกนะครับผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตตามปกติตามประจำวันได้เลยครับโดยแค่แจ้งแพทย์ให้ทราบนะครับว่าเรามีแพ้ยาแพ้อาหารหรือมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเท่านั้นก็พอครับผู้ป่วยสามารถกินยาตามโรคประจำตัวและการทานน้ำทานอาหารก็สามารถทำได้ครับระยะเวลาในการผ่าตัดก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงครับหลังผ่าตัดผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้ทันทีครับ ตามปกติหมอก็จะแนะนำคนไข้ให้ยกแขนสูงหรือว่าใส่ตัวห้อยแขนไว้ หนึ่งถึงสาม วัน ขึ้นอยู่กับวิธีการผ่าตัดครับ กรณีถ้าเป็นการเจาะรูเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงการที่จะโดนน้ำหรือสิ่งสกปรกประมาณ สาม วันครับ แต่ถ้าเกิดการเป็นผ่าตัดแผลเปิดเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครับซึ่งหลังการผ่าตัดนะครับผู้ป่วยมักจะไม่ต้องใช้ในเวลาในการพักฟื้นมากครับ อย่างการผ่าตัดโดยการเจาะผ่านผิวหนังเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม วันก็สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ครับ แต่ถ้าเกิดเวลาผ่าตัดแผลเปิดเนี่ยผู้ป่วยก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ เพียงแต่ต้องระวังเรื่องการดูแลไม่ให้แผลสกปรกโดนน้ำหรือโดนเหงื่อภายในประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครับหลังการผ่าตัดเนี่ยหมอจะแนะนำว่าให้มาเจอหมออีกครั้งหนึ่งประมาณ สอง สัปดาห์เพื่อมาดูแผลว่ามีการติดเชื้อหรือความผิดปกติอะไรหรือเปล่าครับผลข้างเคียงที่เราสามารถพบได้บ้างหลังการผ่าตัดนะครับก็คือการบาดเจ็บของเส้นประสาทบริเวณข้างนิ้วที่คนไข้จะมีอาการชาบริเวณข้างนิ้วได้บ้างแต่ส่วนใหญ่คนไข้มักจะอาการทุกอย่างดีขึ้นและหายด้วยตัวเองครับโอกาสเป็นซ้ำหลังการผ่าตัดนี้หมอต้องบอกว่าเกิดได้น้อยมากๆนะครับโดยผู้ป่วยที่จะเป็นได้เนี่ยก็คือผู้ป่วยที่กลับไปหลังผ่าตัดแล้วไม่ยอมขยับนิ้วเลยก็อาจจะมีพังผืดเกิดทับขึ้นมาใหม่ได้ครับ ในปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าเราก็มีการใช้นิ้วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการคอมพิวเตอร์หรือการใช้โทรศัพท์มือถือก็ตามการที่เราใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดอาการนิ้วล็อคเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องพักการใช้หรือว่าใช้อย่างเหมาะสมเท่านั้นเองครับสำหรับคนที่สงสัยหรือมีอาการของนิ้วล็อคนะครับหมออยากจะแนะนำว่าอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้นานนะครับเพราะถ้าหากไม่รักษาจะอาจจะเกิดอันตรายไม่สามารถใช้งานนิ้วข้างนั้นได้เลยนะครับแนะนำให้เข้ามาพูดคุยรับคำปรึกษาจากหมอก่อนนะครับหรือถ้าอยากผ่าตัดกับหมอก็สามารถทำได้ด้วยบริการจาก HDcare ได้เลยครับ